สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ยัง คงพูดเรื่องของการให้บริการครับเพราะในคลิปที่แล้วเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งมีคนถามว่า วิธีนะครับการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็ทำง่ายผมแบ่งเป็น 6 ข้อแล้วกันนะครับโดยอันแรกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับต้องดูแลตัวเองนะครับพร้อมต่อการให้บริการในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็พูดเรื่องของบุคลิกภาพการแต่งตัว นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีดูสะอาดนะครับผมเผ้านะครับหนวดเคราใบหน้าแววตานะครับสายตา เวลาพูดต้องสบตานะครับการสบตาไม่ใช่การจ้องตา นะครับไม่ใช่การจ้องตานะครับเวลาเราพูดอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีการสบตาลูกค้าบ้างนะครับ แล้วก็ความรู้สึกนะครับต้องรู้สึกกระตือรือร้นนะครับไม่ใช่ เหม่อลอยนะครับมีความกระตือรือร้นที่จะให้บริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะครับเวลาเราสนทนาอะไรกับลูกค้าก็แล้วแต่เราควรจะมีอารมณ์ร่วมในการสนทนาด้วยนะครับไม่ใช่พูดแล้วไม่มีอารมณ์ร่วมมันก็ดูแข็งๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยคนเป็นนักบริการที่ดีเนี่ยต้องมีศีลธรรมแล้วก็มีมารยาทที่ดีด้วย ในข้อที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ต้องปรับปรุงพัฒนาเทคนิคในการสนทนานะครับพูดง่ายว่าในการสนทนาต่างๆเนี่ยเราต้องสร้างความมั่นใจนะครับสร้างความคุ้นเคยสร้างความอบอุ่นในระหว่างสนทนาคือต้องให้มีความรู้สึกเป็นกันเองมากที่สุดนะครับและที่สำคัญในความเป็นไปเองในความเป็นกันเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้คำพูดที่ไม่สุภาพนะครับเราต้องใช้คำพูดที่สุภาพแล้วก็ภาษาท่าทางที่เหมาะสม นะครับนั้นภาษาที่เราใช้กับกริยาท่าทางที่เหมาะสมกริยาท่าทางที่เหมาะสมในการให้บริการที่ดีก็คือเรื่องของการนอบน้อมนะครับและที่สำคัญเนี่ยไอ้กริยาท่าทางที่ได้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากที่สุดนั่นคือรอยยิ้มนะครับเวลายิ้มเนี่ยครับสายตาต้องยิ้มด้วยนะครับแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่น่าฟังนะครับเรื่องของการใช้เสียงเนี่ยนะครับ ผมก็เคยมีกิจกรรมหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของกิจกรรมบอกว่าซึ่งมันจะได้เรื่องนะครับการใช้คำพูดการใช้น้ำหนักเสียงแล้วก็กริยาท่าทางนะครับเขามีการทำวิจัยกันนะเขาบอกว่า สิ่งที่มีผลต่อการพูดคุยหรือการให้บริการมากที่สุดนั่นคือเรื่องของกริยาท่าทางซึ่งมีผลถึง 50% ตัวที่2นี่คือน้ำหนักเสียงน้ำหนักเสียงเนี่ยมีผลเพียง 38% นะครับส่วนคำพูดปกติเนี่ยมีเพียงแค่ 7% นั้นเวลาเราพูดเนี่ยนะ ครับเราควรใช้ 7% เนี่ยครับในการพูดน้ำเสียงปกตินะครับส่วนน้ำหนักเสียง 38% เนี่ยเอาไว้สำหรับเน้นนะครับเน้น ข้อความที่สำคัญนะครับเน้นข้อความที่เป็นจุดเด่นของสินค้าเรานะครับ ส่วนกิริยาท่าทางเนี่ยนะครับ 55% นั่นคือเวลาเราทำอะไรกิริยาท่าทางของเราต้องเป็นไปตามที่เราพูดนะครับโดยเฉพาะต้องมีรอยยิ้ม แล้วก็ใช้คำถามที่แสดงถึงความเอาใจใส่ นะครับตัวที่3เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของปรับปรุงพัฒนาเรื่องการฟังการฟังนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าในการฟังแต่ละครั้งเนี่ยนะครับนักให้บริการเนี่ยต้องฟังด้วยความสนใจนะครับฟังแล้วนะครับต้องจับให้ได้ว่าตัวไหนคือสาระตัวไหนคือข้อความสำคัญแล้วก็สามารถถามย้อนกลับได้นะครับเพื่อเป็นการ confirm อีกทีหนึ่งนะครับยืนยันอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เรารับมาแล้วกับลูกค้าเนี่ยตรงกันแล้วก็ใช้คำพูดตอบรับที่สอดคล้องกับความคิดเห็นของผู้พูดนะครับ ตัวที่4เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการผูกมิตรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นนักบริการเนี่ยนะครับต้องมองโลกในแง่ดีมองคนในแง่บวกนะครับพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือเมื่อนะครับแล้วก็มีน้ำใจในการให้อภัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้เห็นบ่อยนะครับพอลูกค้าออกไปปุ๊บหันหลังนินทากันเลยเราต้องไม่นินทาผู้รับบริการนะครับแล้วก็ไม่พูดลับหลังในทางที่ไม่ดีนะครับที่ผมพูดลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามันเกิดจาก เหตุการณ์ในหลายเหตุการณ์นะครับบางทีลูกค้าไปแล้วนะครับเราหันมาพูดนะครับหันมาพูดหรือเราไปพูดที่หลังร้านบังเอิญลูกค้าเดินเข้าไปเพื่อจะเข้าห้องน้ำได้ยินพอดีมันก็จะเกิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการปรากฏกายนะครับการปรากฏกายเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเป็น first impression นะครับครับนั้นผมบอกแล้วเรื่องบุคลิกภาพกับเรื่องของบุคลิกภาพที่ดีแล้วเรื่องของการแต่งกายสะอาดดูดีแล้วนะครับก็ต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับนั้นทุกอย่างมันจะรวมเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีกิริยานะมารยาทนะครับที่เหมาะสมนะครับรู้จักการวางตัวในสังคมนะครับมีการสำรวมกายวาจาใจนะครับ เคยมีคนบอกว่าเฮ้ย ลูกค้ามีอารมณ์ รุนแรงนะครับต่อว่าเราเนี่ยนะครับเขาก็มาถามผมว่าเราก็คนเหมือนกันนะเราก็ใส่เลยตามที่เป็นข่าวก็มีนะครับตามที่เป็นข่าวที่เราเห็นชัดๆนะลูกค้าเข้ามาต่อว่านะครับอีกคนนึงที่เป็นผู้จัดการดูแลด้านบริการก็ต่อว่ากลับนะครับเถียงกลับด่ากลับนะครับ ในฐานะความเป็นคนถ้าเกิดถามผมว่ามันทำได้นะครับแต่เราอย่าลืมบทบาทเราณตอนนั้นเราเป็นใครนะครับความเป็นคนเท่ากันโอเคคุณเถียงกันได้แต่บทบาทที่คุณรับณตอนนั้นนะครับคุณรับเป็นบทบาทผู้ให้บริการเพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงบทบาทของผู้ให้บริการ ครับ ตัวท้ายเรื่องของการแต่งกายเรื่องการแต่งกายเนี่ยนะครับ เราก็พูดรวมถึงก็เรื่องบุคลิกภาพไปแล้วนะครับ ก็ถูกกาลเทศะถูกโอกาสถูกสถานที่แล้วก็ถูกเวลานะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพนักงานบริการเนี่ยหรือผู้ให้บริการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีชุดยูนิฟอร์มอยู่แล้วนะครับ และส่วนใหญ่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยก็ทำเพื่อเป็นหน้าตาขององค์กรอยู่แล้วนะครับ ดูสมวัยตาม คือดูทุกอย่างหมดนะครับ เพราะชุดการแต่งกายเนี่ยนะครับของ คนให้บริการเนี่ยนะครับ มันจะบ่งบอก นะครับ หรือมันจะเป็นตัวจุดบอกเลยภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญต้องดูดีตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าคนให้บริการส่วนใหญ่เวลาแต่งกายเนี่ยนะครับ แต่งกายดูดีนะครับ เข้ากันหมดแล้วนะครับผมเผ้าเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ในระหว่างวันเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้าห้องน้ำเราก็ต้อง test ดูร่างกายเราตลอดเวลานะให้ดูดีตลอดเวลานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับ มาพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ